สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ วันเกิดแม่แอฟ น้องเกลอวยพร ขอให้แม่แอฟมีความสุข วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาวหน้าหวาน แอฟทักษอร ล่าสุดรายการสามแซ่บ ยกเค้กมาอวยพรวันเกิดในปีนี้ โดยสาวชมพู่ได้เป็นคนถือเค้ก นำมาโดยน้องเกลนำขบวนมาอย่างสดใส พร้อมสวมเสื้อตัวใหญ่สีม่วง เป็นเสื้อตัวโปรดของพี่พายุนั่นเอง ซึ่งงานนี้น้องเกลรับจบในวันเกิดของแอฟทักษอร ด้วยการเหมาเป่าเค้กให้เสร็จสรรพ ทั้งยังจุ๊บและสวมกอดน่ารักน่ารัก พร้อมกับพูดด้วยว่า Happy Birthday ขอให้แม่แอฟมีความสุข เท่านั้นยังไม่พอ แอฟยังได้เผยความลับที่เก็บไว้ตั้งแต่เช้า เมื่อน้องเกลเป็นคนแอบเดินมาบอกกระซิบด้วยตัวเองว่า เมื่อเช้าเขาเดินมาบอกแอฟว่าแม่แอฟมีความลับนะวันนี้อย่าบอกใครนะ เดี๋ยวมีวันเกิด นี่ไม่บอกใครเลยนะเนี่ย แต่เกลบอกทุกคนเลย แม่ชมบอกว่า ปีนี้เอาอะไรดีอะมีทุกอย่างแล้ว สาวแอฟบอกว่าแม่มีอะไรก็อยากได้บ้าง แม่ชมบอกว่างานคู่จุกๆ ก็ขอให้คุณแอฟมีความสุขในวันคล้ายวันเกิดนะคะ